เนี่ยครับจะเบียดกันเห็นไหมครับ
อืม
จะเบียดสลับไปอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากน้ำหนักจะลงข้างในทั้งสองข้าง มันจะกดทับข้างในเนาะเพราะฉะนั้นมันจะกินข้างนอก ขอบรองเท้าด้านนอกมันจะสึกเร็วกว่านะครับเห็นไหมครับเอาขอบข้างลง ขอบข้างเท้าลงแล้วก็เวลาสลับเท้าอ่ะ ฝ่าเท้าด้านในมันจะเสียดเบียดสีกันมาก มากกว่าปกติ เห็นไหมครับ ดูจากข้างหลังจะเห็นชัดเจนเลย
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้เท้าข้างซ้ายมากกว่าข้างขวาดูจากการตะกุยข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ ข้างซ้ายจะเดินตรงมากแต่ข้างขวาจะสะบัดออก ข้างซ้ายจะไปตรงมากเห็นไหมครับ
อ๋อ
ข้างขวาจะสะบัดออก
ข้างขวาสะบัดนิดๆออก
ใช่ครับ
แผ่ออกไปข้างนอกหน่อยเฉ
เพราะว่าเพราะว่าขา กระดูกข้างซ้ายนี้ ลูกค้าจะตะกุยมากกว่า
ข้างซ้ายดีให้ให้เลียนแบบข้างซ้ายเหรอ
เออเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าอันนี้น้ำหนักข้างซ้ายที่ลงไปทุกครั้งนะครับ นี่ผมจะทำให้ดูว่ามันกินข้างในขนาดไหน เห็นไหมครับน้ำหนัก ตัวนี้ลูกค้าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าถ่ายเทน้ำหนักตรงนี้มาเยอะมากเกินไปแล้วเพราะว่ามันเกินหกองศาการถ่ายเทน้ำหนักด้านในมันจะเยอะเกิน ยิ่งนานวันข้างในมันจะยิ่งปวดครับผม
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูตอนวิ่งนะครับ
เท้าขวาแบะ
น้ำหนักจะลงจะลง ขอบเท้ามากกว่าแล้วก็เวลา เหยียบลงนะครับมันจะตัวส้นเท้านี่จะลงน้ำหนักเยอะมากจะทำให้ปวดส้นเท้าเยอะกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นรองเท้าที่ใส่ลูกค้าควรจะเป็นรองเท้าที่ support ข้อเท้าดีๆหน่อย เป็นประเภท cushion รองเท้านุ่มๆครับ นุ่มๆแต่ระบบ support ดี เนี่ยครับ ดูจังหวะลง อันนี้คือถ่ายเทน้ำหนักลงข้างขวาเต็มเหนียวแล้วครับ เห็นไหมครับ กล้ามเนื้อจะย่นออกมา ตอนเหยียบไปแรกมันรูปเท้าจริงๆลูกค้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่พองใช่ไหมครับ เวลากดน้ำหนักลงไปเท่านั้น เห็นไหมครับ กระดูกมันจะย่นออกมาข้างใน ดูข้างซ้าย เห็นไหมครับ พองมาก ต้อง
มันจะหักเข้ามาด้านใน
ใช่ครับ น้ำหนักจะถ่ายเข้ามาด้านในมากเพราะว่าด้านในเนี่ยมันไม่มีอะไร support เลย รองเท้านี่ลูกค้าใส่ปกติเป็นแข็งๆอย่างนี้ เป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยง พยายามใส่รองเท้านุ่มๆ ขอโทษครับ อย่างของผมอย่างเงี้ยครับ เทลบูทอย่างเงี้ย ผม ผมพื้นเท้ากับรูปขาจะเหมือนของลูกค้าเลย ผมเลยเลือกตัวเทลบูทนี่ใส่
พี่พูดน่าสนนะดูอยู่
มัน ครับ มันดีขึ้น มันไม่ปวดแล้วตอนนี้ วัดองศาขณะวิ่ง
ดูข้างขวานะ
ข้างขวาหนักกว่าข้างซ้ายอีก
จะคิดแปดองศาไปอันนี้สิบไป
ใช่ครับ ครับ ต้องหาแผ่นรองหรือมันก็รองเท้าใส่ให้มันถูกต้องด่วนที่สุดนะครับ เพื่อถนอมอาการเขาว่า ตัวนี้ถ่ายรูปไว้เลยครับ
ครับ
อ๋อถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะครับ
โอเค
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับรองเท้าที่จะต้องใส่ก็คือจะต้องเป็นรองเท้าประเภท cushion นะครับ
อ๋อเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณครับ